สวัสดีครับท่านฟังทุกท่านครับอยู่กับผมอาจารย์ต่อบุรพเทวาวันนี้อาจารย์ต่อเล่าตำนานของราศีลำดับที่8 Scorpio กลุ่มดาวแมงป่องราศีแมงป่องนั่นเองครับโดยที่มาของกลุ่มดาวแมงป่องครับเกิดมาจากปกรณัมของกรีกโบราณ ตำนานนี้เริ่มจากว่ามีมนุษย์ยักษ์ตนหนึ่งนามว่าโอไรอันโอไรอันนี้เป็นพรานมือฉมังล่าสัตว์ไม่มีวันพลาดบางตำนานนั้นก็เล่าขานกันว่าโอไรอันจริงๆแล้วเป็นบุตรของมหาเทพโพไซดอนมหาเทพผู้ปกปักรักษามหาสมุทรในโลกมนุษย์ โอไรอันนั้นมีสุนัขคู่ใจหนึ่งตัวครับชื่อว่าซิริอุสซิริอุสและโอไรอันนั้นก็ต้องบอกว่าไปไหนไปด้วยกันสนิทกันมากนะเป็นเจ้านายที่รักเจ้าของซิริอุสก็ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมันอย่างมากโอไรอันนั้นในตำนานกรีกจัดได้ว่าเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ รักการล่าสัตว์และรักการผจญภัยเป็นที่สุด และท่านใดได้มีโอกาสไปเที่ยวเยี่ยมชมท้องฟ้าจำลองกรุงเทพตรงย่านเอกมัยและได้ไปดูการฉายดาวก็จะพบว่าท่านผู้บรรยายก็จะได้พูดถึงกลุ่มดาวนายพรานนั่นก็คือโอไรอันนั่นเองและพูดถึงซิริอุสด้วยถ้ามีโอกาสก็แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับผมเนี่ยเคยไปตอนเด็กๆไปบ่อยมากเรากลับมาเข้าเรื่องของเรา วีรบุรุษโอไรอันวีรบุรุษแห่งการล่าสัตว์นี้ วันหนึ่งครับผจญภัยไปแล้วได้พบกับ พรานหญิงมือฉมังคนหนึ่ง ซึ่งเขาไม่คิดจะได้พบมาก่อนแต่พรานหญิงท่านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาครับเพราะเป็นถึงเทพนั่นคือเทวีอาร์ทิมิสนั่นเองอาร์ทิมิสเทวีแห่งการล่าเทวีแห่งการล่าสัตว์เทวีแห่งสัตว์ป่าเทวีแห่งพระจันทร์และยังเป็นเทวีแห่งการคลอดบุตรอีกด้วยแม้ว่าพระนางนั้นจะครองตนเป็นโสดก็ตาม จะถือพรหมจรรย์ก็ตาม และเทวีอาร์ทิมิสนี้ยังเป็นน้องสาวฝาแฝดของเทพอพอลโลเทพเจ้าแห่งแสงและดวงอาทิตย์เทพแห่งการรักษา ฝ่ายโอไรอันนั้น เมื่อได้เห็นฝีมือการล่าของอาร์ทิมิสแล้วนั่นก็เกิดความชื่นชมยินดี ก็สนิทสนมกันครับออกล่าสัตว์ด้วยกันบ่อยครั้งบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนทั้งสองนั้นเกิดความพึงพอใจซึ่งกันและกันฝ่ายเทพอพอลโลผู้เป็นผู้พี่นั้นเกิดความไม่พอใจครับว่าเจ้ามนุษย์สามหาวเจ้าโอหังนักเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาหมายปองเทพธิดาน้องของเรา และไม่พอแค่นั้นครับ โอไรอันนั้นมักอวดอ้างตนเองว่าตนเองนั้นมีความสามารถล่าสัตว์ได้ทุกชนิดไม่มีวันพลาด เทพอพอลโลเนี่ยก็ได้รับทราบด้วยญาณวิถีแล้วเนี่ยเห็นดังนี้รู้สึกว่าไอ้มนุษย์คนนี้เนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้ละ จึงวางแผนขึ้นครับโดยนำความทั้งหมดนั้นไปกราบทูลต่อมหาเทพซีอุสหรือมหาเทพซุสนั่นเอง มหาเทพซีอุสนั้นทราบถึงความโอหังของมนุษย์ตนนี้ ต้องการที่จะ ให้บทเรียน จึงมอบแมงป่องพิษ1ตัวให้กับเทพอพอลโล เทพอพอลโลนั้นจึงได้จัดงานประลองฝีมือขึ้นครับ โดยการประลองนี้เนี่ยเป็นการประลองที่จะสู้กับสัตว์ร้าย และได้ให้โอไรอันนี้เข้าในการประลองเข้าร่วมในการประลอง โอไรอันนั้นสู้กับสิงโตดุร้ายครับตัวใหญ่ ซึ่งในที่สุดเนี่ยโอไรอันสามารถที่จะ ชนะได้ในที่สุด แต่แล้วเนี่ยเรื่องไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้นครับ เมื่อมีแมงป่องพิษหนึ่งตัวเนี่ยแอบซ่อนอยู่ได้แอบซ่อนอยู่ที่เสื้อของโอไรอันนะแล้วก็ได้แอบออกมาครับแล้วต่อยเข้าที่แขนโอไรอันอย่างจังครับโอไรอันเนี่ยแม้ว่าจะสู้กับสิงโตได้แต่ไม่สามารถต้านทานพิษร้ายได้ในที่สุดแล้วจึงสิ้นใจลงถึงแก่ความตาย เทวีอาร์ทิมิสนั้นก็โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ได้แต่ร่ำไห้และตัดพ้อว่า ทำไมพี่ชายของตนนั้นจึงใจร้ายเช่นนี้ทำให้ชายที่ตนเองรักนั้นจากไปอย่างไม่มีวันกลับมหาเทพซีอุสนั้นท่านเห็นดังนั้นเนี่ย ก็รู้สึกเห็นใจจึงได้ส่งดวงวิญญาณของโอไรอันนั้นขึ้นไปบนท้องฟ้ากลายเป็นกลุ่มดาวนายพรานส่วนซิริอุสหรือซิริอัสเนี่ยสุนัขคู่ใจที่ซื่อสัตย์เป็นที่สุดนั้นก็ได้กลายเป็นกลุ่มดาวสุนัขใหญ่อยู่ใกล้เคียงกันและให้แมงป่องร้ายตัวนี้นั้นเป็นกลุ่มดาวแมงป่องในจักรราศี แต่แน่นอนครับ บางตำนานนั้นก็มีการกล่าวไว้แตกต่างกันว่า Scorpio เป็นแมงป่องขนาดยักษ์นะที่เทพอพอลโลนั้นได้จากเทวีไกอาหรือเทวีจีอาคือเทพแห่งปฐพี โดยตำนานนี้เนี่ยเล่าเรื่องราวแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้อย่างสิ้นเชิงครับตำนานนี้เล่าว่าเมื่อเทพอพอลโลนั้นได้แมงป่องยักษ์จากเทวีไกอาแล้วเนี่ยจึงให้ Scorpio ไปไล่ล่าโอไรออนและเทวีอาร์ทิมิสด้วยกันเลย ทั้งสองนั้นก็ทั้งต่อสู้ทั้งหลบหนีครับในที่สุดเนี่ยเทวีอาร์ทิมิสได้ยิงธนูเพื่อฆ่า Scorpio แต่พลั้งมือทำให้โอไรอันนั้นถึงแก่ความตายคือจะยิงใส่ Scorpio นั้นแต่พลาดเทวีที่ไม่มีวันพลาดนั้นก็พลาดได้ครับแต่ว่าตำนานนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับความนิยมหรือเชื่อถือเท่ากับตำนานแรกแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยโอไรอันนั้นคือที่มาของกลุ่มดาวนายพรานส่วน Scorpio หรือตัวแมงป่องนี้เป็นที่มาของกลุ่มดาวแมงป่องในจักรราศีทั้ง12ราศีซึ่งท่านใดก็ตามเนี่ยถ้าเกิดในราศีแมงป่องเนี่ยก็จะมีอิทธิพลของชาวแมงป่องอยู่ก็จะเป็นคนที่ หนึ่งเลยนะดวงแข็งตายยากอันนี้พูดแบบนี้เลย ประการที่2ครับเป็นคนที่ดูลึกลับน่าค้นหามีเสน่ห์ในตัวเองนะโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย มักจะเป็นคนที่เหมือนจะเข้าใจง่ายเหมือนจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเหมือนจะเข้ากับคนได้ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมักจะซ่อนตัวตนที่แท้จริงนั้นไว้เก็บซ่อนความรู้สึกไว้ไม่ให้คนรู้และจะเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆแต่ถ้ารักใครจริงแล้วก็จะซื่อสัตย์กับคนคนนั้นครับ และนี่ก็เป็นลักษณะของบุคลิกของชาวราศีแมงป่องโดยคร่าวๆโดยภาพกว้างเนอะแต่เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยคงมีโอกาสได้คุยกันในโอกาสต่อๆไปเอาละครับแล้วก็พบกันในตำนานต่อไปครับสวัสดีครับ